ผมจะบอกมาเปิดนะครับ บอกมาเปิด ผมจะไม่เอามาเปิดนะครับ แต่ว่าผมจะเอาตามสิ่งที่ได้ในผมฟังแล้วผมว่าเสียงแตกอ่ะ นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ ทำมามันเสียงแตก เสียงแตกอยู่บ่ ถ้าแตกก็จะลดไมค์ลง เสียงแตกวะครับหรือพอดีครับ เดี๋ยวเปิดฟังมันดู เดี๋ยวนะครับ
YouTube บ่
แมนแมนแมน เสียงแตกหรือพอดีครับ
สาวน้อยบ่
แมน พอดีพอดีเอา
เอา
ไม่แตกอ่ะ อ่าบอสโจสู้ๆอุ้มอิ่มสวัสดีครับช่องแม่หญิง พารวยสวัสดีครับสวัสดีครับยูทูบเบอร์ต่างๆเขามาฟังน้ำกัน นะครับ แตกนิดนึง เดี๋ยวถ้ามันแตกก็จะลดเจนลง อ่า แตกไหมเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ถ้างั้นมันอาจจะโคกอีก มันจะมีไม้ตัวหนึ่งบ่ค่อยนั่นไปไหน เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนไม้ก่อนเวลาน่ะมันพี่น้องสิฟังบ่แซ่บ อ่าชัดเจนไหมครับมันนี่ ชัดเจนหรือยัง แตกไหมพอดีแล้วเนาะไม่แตกครับอ่าโอเคเอาคือว่าเสียงแตกอยู่ ถ้าโอเคกดหนึ่งครับโอเคกดหนึ่งครับ ถ้าเสียงแตกไม่โอเคกดสอง อ่าชัดเจนกดหนึ่ง อ่าทีมงานขอแต่ดำมาแล้วอ่าโอเคกดหนึ่งมากครับ คือ ถามตรงๆเนาะ เมื่อคืนนี่ เอฟ ซี ส่งส่งคลิปมาให้เป็นคลิปทั้งต่อๆกันแล้วกัน ถึงคุณไม่เอ่ยชื่อถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมว่ามันสมควร มัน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 ไม่สมควรที่จะไปพูดถึง ถึงแบบ หมอลำคณะโน้นคณะนี้ซึ่งผมมองแล้วมันมัน มันไม่ใช่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ถึงคุณมองว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคุณแต่ว่าเขาเรียกว่ามารยาททางสังคม หรือเคยพูดแบบนี้ นะครับเคยทำแบบนี้ สิ่งที่ผมพูดนี่ผมพูดในฐานะที่ผมอยู่กับโซเชียลมาจนจะสิบปีแล้ว นะครับผมอยู่กับโซเชียลมาตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่ YouTube เข้ามาแรกๆอ่า YouTube TikTok อ่าเพจเฟซเนี่ย ครับ โดยสิอ้างว่าเจ้าของเป็นครูเป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองหรือเป็นหยังครับโอ้ยุคโซเชียลตอนนี้นี่ยิ่งโซเชียลมันมันมันมีอิทธิพลนะครับคุณต้องใช้ชีวิตในการพูดในการจะพูดอะไรในต่อสาธารณะในโซเชียลทุกวันนี้โซเชียลมันแรงไงโซเชียลมีอิทธิพลไงครับชักจะว่าเจ้าของเป็นข้าราชการนะครับอันนี้คนพูดเป็นข้าราชการจริงหรือข้าราชการจริงไม่ไม่รู้อ่ะเออหรือสิเป็นการเมืองการปกครองหรือเอียงก็ตามแต่แหละครับขนาดพระเออขนาดพระก็ยังต้องได้สึกได้หยังนะครับนี่คือโซเชียลไงเห็นภาพเห็นคลิปโซเชียลมันมันมันดังเร็วถ้าเฮ็ดดีคือดีเร็วถ้าเฮ็ดเสียก็คือเสียเร็วครับแตกแตกอืมเดี๋ยวนะครับผมปรับไม่ก่อนผมปรับไม่ก่อนเวลามันแตกอ้าวแตกอีกบ่ครับนี่เดี๋ยวเปิดฟังอีกดูแตกวะปรับไม่ก่อนเวลามันแตก
บอกแห้งกันนะ
ครับแตกอีกบ่ครับนี่
บ่บ่บ่แตก
อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวเปิดฟังอีกดูแตกวะ
ชัดเจนชัดเจน
คือมันเป็นมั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 นเป็นการพูดที่ที่ที่ให้ลบที่เป็นการสาดพลังลบใส่คนอื่นหรือสิเป็นคิดว่าเป็นคอนเทนต์เฮ็ดแล้วได้ยอดวิวเฮ็ดแล้วได้เพิ่มติดตามได้คนติดตามแล้วไปดูจากคอมเมนต์ขอบคุณจ้าได้คนนี้เพิ่มไปดูตามคอมเมนต์ก็บอกว่าขอบคุณจ้าได้เพิ่มคนติดตามแล้วเออเหมือนแบบว่าตั้งใจทำเพื่อจะแบบให้ตัวเองได้ยอดวิวได้คนติดตามเพิ่มของช่องสิบ่มันมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องในการทำโซเชียลหรือจะคิดว่าเจ้าของอยากดังถ้าเห็นแบบนี้หรืออยากดังอย่างเขารู้จักหรือหิวแสงหรืออยากเกาะกระแสหรืออะไรไหนเอาที่ละถ้าอยากดังก็คือดังในทางที่ทางที่ลบๆก็อยากดังอยู่บ่ แล้วมันเป็นการไม่ให้เกียรตินะครับคนที่เขาสร้างงานสร้างศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสาน คุณก็เป็นคนที่เคยอยู่กับ หากินกับ ศิลปะวัฒนธรรมคือกัน ผมรู้อยู่แล้วครับว่า คุณเคยทำงานอยู่ตรงไหน เคยยืนอยู่บนเวทีอะไรยังไงถามว่าผมรู้ครับแค่ไม่ได้สัมผัสกันแต่ว่าไม่จำเป็นนะครับ บ่น่าที่จะพูดครับ มันเป็นการให้ร้ายหรือ discredit อ่า discredit วงอื่น ถึงจะไม่ใช่ถึงจะไม่เอ่ยนะครับ สาวน้อยเพชรแพงแต่ปฏิเสธบ่ได้ส่วนมาก ที่คนไปคอมเมนต์ หรือมีความคิดโยงมาถึงสาวน้อยเพชรแพงไง ถึงข้อกฎหมายยังจะเอาเอาขุดกับคุณไม่ได้คุณรู้รู้รู้อยู่แก่ใจ นะครับ แล้วก็ผมมีจิตวิทยาพอ สมมติว่าเกิดยังขึ้นนะผมไม่ได้ว่าให้สาวน้อยอย่างเสียอ่าคุณก็ไม่ได้ผิดแต่คุณรู้อยู่แก่ใจและที่ผ่านมามันก็มีคลิปที่คุณแซะคุณอะไรเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเสีย นะครับ ถามว่ามีผลต่อความรู้สึกผมบ่ได้มีดอกครับ แต่ว่า ทำไมต้องมาพูด อ้าวเจ้ามีปาก เจ้าว่าเจ้ามีปากเจ้าพูดเจ้ากล้าต่อสาธารณชนข่อยก็มีปากคือกัน ข่อยในฐานะผู้ ผู้บริหารเนี่ย ถือถือองค์กรสาวน้อยเพชรแพงเนี่ย ชี้ หนทางชี้ทิศทางสาวน้อยเพชรแพง สิ่งไหนสมผมรู้ว่าสิ่งไหนควรพูดไม่ควรพูด นะครับแต่อันนี้คุณมาจ้องเหมือนจะแบบ discredit แล้วก็คนไหนไม่เห็นด้วยก็จะไปคอมเมนต์น้ำกันเถอะอ่าหรือคนที่อาศัยว่าคนที่คิดคล้ายๆคุณแล้วก็ไปคอมเมนต์ด้วยกันร้อยสองร้อยคนสิบยี่สิบสามสิบร้อยสองร้อย ไม่ได้อะคนที่รักผมก็เยอะไง แล้วคุณก็ไปพาดพิงหลายอย่างหลายแนว นะครับ ไปพาดพิง เอฟ ซี ไปว่าให้ เอฟ ซี สายปลา เอฟ ซี เกียนจังสันจังซี่ เป็นหมอลำที่มีกระแสเฉยๆบ่มีคุณภาพ อ่าถ้าพูดสาวน้อยเพชรแพงนะ ถ้าพูดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ กูก็จะเป็นแบบนี้นี่ พวกกูก็จะทำแบบนี้นี่ถ้าทำแล้วมันได้งานทำแล้วหลายร้อยชีวิตแล้วก็คนเบื้องหลังหลายร้อยชีวิตนี่เขามีเงินมีทองมีอาชีพมีรายได้ อ่า ถ้าทำแล้วมีอาชีพมีรายได้ผมขอทำแบบนี้ ก็นี่ไงทำไหม ที่ผ่านมามันเคยทำแบบ แต่มัน คือเหตุหาแล้วมันบ่พอแต่ว่าตอนนี้มันพอแล้วนี่หรือจังเสร็จแล้วมันได้งานได้เงิน หลายร้อยชีวิตมีงานทำมีอาชีพ มีงานทุกวัน หรือคนที่พูดเป็นหัวโบราณ หัวโบราณอนุรักษ์นิยมอย่างเดียว ก็แล้วแต่คุณครับ ข่อยเคยเห็นแล้ว ผมเคยถามอย่างตะกี้ว่าถ้าคุณเป็นผู้บริหารน่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าคุณเป็นผู้บริหารคุณจะเลือกแบบไหน ถอดหัวใจพี่น้องมาเป็นผม แล้วก็ทุกวันนี้สังคมมันเปลี่ยนวิวัฒนาการคนฟังลำมันเปลี่ยน อ่าการเมืองหมอลำมันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยน ตะกี้พี่น้องนั่งฟังร้องฟังลำครับโซสิไปได้ลำสอดแกงแปดโมงเช้าเล่นเป็นเรื่องไปเล่าแต่ทุกวันนี้เล่นเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันแต่เราเราย่อเรากระชับแล้วก็เน้นเต้ยเน้นมวลเน้นสนุกเข้ากับบรรยากาศ ส่วนว่าส่วนที่ฟ้อนส่วนที่คือเก่านี่ตะกี้ส่วนที่นั่นแหละก็เต้ยหน่อยๆลำหลายๆนะครับแต่ว่าทำในตอนนี้นี่มันมีงานอยู่เฮ็ดคักๆแล้วมีงานอยู่ปีหนึ่งห้าสิบงาน แต่ว่าเฮ็ดแบบสาวน้อยลำเพิดนี่ด้วยตัวตนของเอกลักษณ์หมอลำสาวน้อยเวียนแพงเนี่ย มันเป็นลำเพิดอยู่แล้วฟังลำเพิดแล้วมันสะเทือนหัวใจต้องเน้นหาวเน้นเสืออยู่แล้ว แล้วทำแบบนี้นี่เต้ยดูดูพี่น้องมวลผ้าคนมวลหลายๆนี่เรื่องไปเล่ามันก็เป็นเรื่องไปเล่าอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าทำแล้วมีสองร้อยกว่างาน ทำแล้วมีสปอนเซอร์เข้าทำแล้วมีคนนิยมชมชอบเฮ็ดเรามีการมีงานมีหลายร้อย หลายร้อยชีวิตในงาน มูเจ้าที่เลือกเอาหยังครับ ถ้าเป็นผู้บริหารครับ